สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้อง FC แฟนคลับคนส่องป่า พ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับคนส่องป่ามื้อนี้ พ้อกันวันที่23กันยายนพี่น้อง ร่วมเดินทางกับยายเกดคนเก่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มารอหาเก็บเห็ดผึ้งแดงพี่น้องเมื่อวานก็ได้แน่อยู่ มาติดตามเบิ่งพี่น้องมื้อนี้สิมานบ่มื้อนี้คือเมื่อวานบ่ พ้อกันวันที่23กันยายนพี่น้องกับคนส่องป่า ก็สวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องบ่ว่าสิเป็น FC แฟนคลับชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศ สวัสดีสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะพี่น้อง ที่มีโอกาสแวะมาเยี่ยมมายามมาเป็นแรงใจคนส่องป่า ลุ้นนำกันไปยาวๆพี่น้องมื้อนี้เอาพี่น้องยายเกดพ้อแล้วพี่น้องเป้ยเป็นนานเลยบาดนี้
คักขนาดยังวะ
เฮ็ดพี่น้องอุ้ยแหม่ มันคือบ่ใหญ่เนาะ
จำนี่ละ <laughs> ลุยเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เอา เป็นนานเป็นนานเลยว่ามันปลูกไว้พี่น้องพุ่น หน่อยแห้งเอาไว้ก่อน
เอาไว้แล้วตัวน้อย โอ้ ข้อรุดข้อเสียง
มันยังกัดมัน
ห้อยเดือยังวะ
หอยเดือกินมันก่อน เอ้ยเนาะ สะอ่อนหลาย
ทำไฟบ่ใหม่ค่ะคนนี้ได้ในนี่
มันไฟใหม่มันเลยเกิดบดีบันได
กันถ้าบ่มาเถ่าถิ่มเด้ มันสิมีผู้หูอยู่บ่หลายเออ
มันเป็นไม้หลับ มันคนบ่ค่อยผ่านแถวนี่ โอ้ยอย่างงามเลยพี่น้องคุณ มีแต่เห็ด
มานอยู่พี่น้องมานอยู่
มานแล้วมานแล้วพี่น้อง
โอ้ยตาย โหดเนาะ
โหดโหดโหด บ่ผิดหวังอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้23กันยายนพี่น้อง
โอ้ย
เมื่อวานกับมานมื้อนี้ก็ส่งเป็นตามานคือเก่า ร่วมเดินทางครับยายเกดกับคนส่องป่าบ่ผิดหวังพี่น้อง
ตัวหน่อยเอาไว้เนาะ
ตัวน้อยไว้ก่อน พ้อกันบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง กับการตามล่าหาเห็ดผึ้งแดงหรือว่าเห็ดผึ้งคราม อยู่นี่อีก2-3ดอก
มันได้ค่อยออกไปยับไปอยู่หันบน ปกติหลายเด้
มันเทิงโพ่นเสือมันก็ไหลลงจากโพ่นเด้
ไปล่ะ
โอ้อยากให้ดอกใหญ่เด้เนาะ
ตาเขาเก็บมือสาวดอกใหญ่เด้ ใหญ่
เอายางงามอีกแล้ว
งามงามพี่น้องเลย มาเบิ่ง
นั่นพี่น้องงูเดียว ดอกใหญ่เก็บมาก่อนหน้านี้พี่น้องบ่ได้ทำให้พี่น้องเบิ่ง อู้เนาะพออีกแล้วพี่น้อง มันยังบ่พ้นตองดอกมันยังหน่อยอยู่3 มื้อแล้วเด้อยังบ่ทันใหญ่อยู่
พวกไว้เสือมัน
ยังพี่น้อง นี่เป็นตายายเกตเก็บช่วงยังบ่ทันแจ้งเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง เพราะมันยังเมิดอยู่ แสงมันบ่มีอุปกรณ์ส่องแสงปานใดพี่น้องเป็นแสงแบตก็เลยบ่อยากถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง เป็นเฮ็ดเก็บตอนกลางคืน จนเครื่องตาเลยพี่น้องของยายเกต นี่ส่วนนี้ตาผม บ่มันปานใดตาบ่ดีคือเพิ่น อ้าวพี่น้องรุ่นไปเรื่อยๆพี่น้องช่วงเช้าบัดนี้สิหมานสิได้เพิ่มอีกบ่ เพิ่มจากกลางคืนอีกบ่รวมเดินทางน้ำกันไปกับคนส่องป่าพี่น้อง อ้าวเป็นผึ่งเลือดพี่น้องบัดนี้ดอกย่างงามเลยพุ่น
นี่เบิดถูกเห็ด
มีถูกเฮ็ดเลยบัดนี้
พุ่นดอกหนึ่งบักใหญ่
อู้ดอกนั้นใหญ่เนาะ อู้ยางงามเลย ใหญ่อยู่แต่ยังบ่เฒ่า
บ่
ยังนมอยู่ อ้าวมันถูกเฮ็ดอยู่พี่น้อง พี่น้องสารพัดเฮ็ดแล้วบัดนี้ มองเดียวทั้งเฮ็ดผึ่งเลือดทั้งเฮ็ดนาแลพี่น้องตัวนี้เฮ็ดนาแล
เฮ็ดลังแหลตัวนี้
นี่เฮ็ดผึ่งเลือด เหี่ยงกันเลย โอ้พี่ดอกหนึ่ง
เอ้ยเห็ดผึ่งเลือด
ตัวนี้ผึ่งเลือดพี่น้อง
ผึ่งแดงทางนี่บ่ใครไม่เห็นเนาะ
ขึ้นมาพี่เห็นผึ่งเลือด ตัวนี้เป็นนาแลพี่น้อง
สารพัด
โอ้พอสารพัดเฮ็ดเลยมื้อนี้
แต่ดอกงาม
กล่องก็อยากมัวๆมันถือละอองน้ำ
มองเดียวเนาะ
มองเดียวมีหลายเห็ดเลย
ผลจีมก็มี
มีหน่อยมันหลายอยู่ตัวพุ่น
เออ
ฮะมื้ออื่นยังเอา อ้าวผึ่งไข่บัดนี้พี่น้องผึ่งไข่หรือว่าผึ่งขาว ดอกพอดีแกง
คนผ่านหลายคนได้มันเหลือทำ
โอ้ผลเนาะ
เออ
โอ้ดอกนึง อย่างงามดอกนี้ก็ได้
โอ้แรมเลยพี่น้อง
แต่แกงแสบ อันนี้เป็นเห็ดกอพี่น้อง
กำลัง
หมานสารพัดเห็ดแล้วมื้อนี้ ทั้งเห็ดผึ่งเห็ดกอเห็ดนาแล ดอกพอดีแกงเนาะ เห็ดกอพี่น้อง แดงดอกหนึง โอ้ยังบ่ใหญ่พี่น้องเลยยังน้อยๆอยู่ ตัวนี้ผึ่งนกยูงพี่น้องอ๋อพอสารพัดเฮ็ดอยู่มื้อนี้ ผึ่งแดงอีกพี่น้อง โอ้ยเสียแต่ดอกบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ยพุ่น นี่แต่เห็ดแต่ดอกบ่ใหญ่
เอาความ
น้องพี่น้อง มันแต่น้อยๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ เป็นผึ่งไข่หรือว่าผึ่งขาวพี่น้อง เลาะมาปลาตะแบงมาพอผึ่งนกยูงอีกพี่น้องยางงามเลยพุ่น แล้วผมนี่สีบัวแดง ออกสีน้ำตาล บางโฮมแดงแป๊ดพี่น้อง แล้วแต่โฮมคือกัน แต่ก็เป็นผึ่งนกยูงพันธุ์เดียวกันล่ะพี่น้อง แต่คนละสี หมานสามดอก ผึ่งแดงอีกพี่น้อง
พี่ดอกหนึ่ง
มีแต่ลูกเห็ด ผึ่งไข่หรือว่าผึ่งขาวพี่น้อง ดอกยังบ่ใหญ่ปานใดพอดีแกง มันแต่ลูกเห็ดแล้วพี่น้องมานี่ เอาพี่น้องฟุกอีกแล้วพี่น้อง เจอเป็นแดงๆเลยบัดนี้พุ่น โอ้ยพอแต่ละมองดอกกับท่านใหญ่ปานใด
ดอกน้อยโปกไว้เอา
หน่อยแห้งปกไว้ เอออุ้ยเนาะ ซ้ำนี่ของไข่
เอาเลยเนาะ
เอาโลด ขอมันแปลน
ปกติผุนดอกมันใหญ่ พี่ แม่นเบิด
อู้มีแต่เห็ดตัวนี้ โผล่เข้าไปในมันก็มี
โอ้ยหน่อยก็เอาสมหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
รอบ่ได้พี่น้องคนมาหลายถ้าสิจงไว้ก็คือสิบ่เหลือดอกคือ คนเริ่มหลายล่ะ เขาเบิ่งคลิปคนส่องป่า
อยู่นี่
อ้าว ซ้ำนี่งามอยู่ผ่านซ้ำนี่
ยุ่มนึง ปกติมันเสียก็มีแต่เห็ด
นี่มีแต่เห็ดพี่น้องบาดนี่เอามานแล้วมานแล้วดอกบ่ใหญ่ปานใดก็เอาละ
พอมาตั้งปีมันใหญ่กว่านี้
มันคนบ่หลายเด้แต่ก่อน
เอาประจำนี่
มันคนบ่หลายมันยังมีโอกาสได้ใหญ่ อ้าวดอกนี้ก็งามอยู่
เออ พี่ตัวนี้ใหญ่อยู่ หมู่บ้านแล้วหมองหมู่บ้านบ่ได้ไป
เมื่อวานนี่มองเมื่อวานบ่ได้ไปเด้อพี่น้องมื้อนี้มาไม้ใหม่มื้อนี้ มันคือสิบ่ทันใหญ่มื้ออื่นยังสิไปพี่น้องมองเก่าเมื่อวาน
หมองมันเก็บใหญ่ก่อนมาวนเถอะ
โอ้ยดอกนี่งามไหม
งาม นี่กันคนบ่เก็บมันก็จังสีทีละ
ถ้าคนบ่เก็บก่อนก็แนวนี้แหละ แต่เป็นเฮ็ดใหญ่สาเนาะเพิ่นนี่เนาะ 2-3 มื้อบ่ทันใหญ่อยู่
หมองมันออกค่ะ
เอาดอกนึงเอาดอกนึง
ปกไว้
นั่นปกไว้ อีกกลุ่มหนึงพี่น้อง ของยมได้ก็บ่มีดอกใหญ่เลยอีก 2-3 มื้อพุ่นละคือสิใหญ่ อ้าวพออีกหมู่หนึงพี่น้องหมู่ใหญ่คือกันเอาดอกสิบเอาได้ละพี่น้อง หลายคาเค็ดผงแดงแต่มันเป็นดอกบ่ทันใหญ่พี่น้องเอ้ยพูด โอ้ยแม่นเบิด
เขาอยู่บนนี่
เอารถมันขางทาง
อุ้ยเน่า
เน่าบ่ เด้อ นี่ดอกใหญ่เนาะ จนเถาล่ะ เอ้าก็ได้อยู่ นี่ตาเก็บส่วงเสาเด้อพี่น้องก็ถือว่าหมานอยู่ แต่ส่วงอีกตาหนึ่งเป็นตาเจ๊เกตเก็บกลางคืนน่ะบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เอ้าเดินทางไปเรื่อยๆพี่น้อง
เฮ็ดหยัง
พออีกบ่ อ้าวพี่น้องสายแล้วพี่น้องบัดนี้ สายแล้วเดินทางกลับบ้านก่อนพี่น้องเดินทางมาหอดถ่ายคลิปแล้วพี่น้องบัดนี้ออกมาตลาดเฮ็ด เดี๋ยวสรุปคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดที่ใดพี่น้อง นี่คือเฮ็ดที่ใดเด้อพี่น้องนี่
เต็มตาพอดี
ส่วงยายเกดเก็บกลางคืนประมาณครึ่งตาพี่น้อง เก็บใส่อีก ส่วนนี้ตาผมเก็บส่วงเสา ที่ทำคลิปละพี่น้องก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง แต่บางดอกบางอันนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งปานใดเด้อพี่น้องพวกเห็ดผึ่งเลือดผึ่งทั่วไปส่วนมากที่ถ่ายแต่เห็ดผึ่งแดงให้พี่น้องเบิ่ง ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง พี่น้องฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไป ชื่นชอบวิดีโออย่างไรก็ซอยเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆพี่น้องที่ร่วมเดินทางกับคนส่องป่าจนมาฮอดท้ายคลิป เห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องได้หลายอยู่สารพัดเห็ดผึ่งนั่นละ พ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องมือใหม่พุ่นละคลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ